ฝันว่าคนรู้จักไม่สบาย ฝันว่าคนรู้จักเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย แปลว่าอะไร เราจะใช้ไพ่ทาโร่เปิดดวง ฝันเห็น ฝันเห็นคนรู้จักเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย แปลว่า ท่านมีดวงจะได้โชคได้ลาภ จะมีคนมาขอความ จะมีคนมาขอความช่วยเหลือกับท่าน และจะนำโชคลาภผลประโยชน์มาให้ มีเกณฑ์ที่จะค้าขายดีได้กำไรงาม ค้าขายดีได้กำไรงาม มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ช่วงเนี้ยคุณน่ะ จะได้รับข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ควรไปยุ่งเรื่องของคนอื่นจะเดือดร้อน ไม่ควรไปยุ่งเรื่องของคนอื่นจะเดือดร้อน หน้าที่การงานของท่านจะก้าวหน้าดี มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถ้าเป็นแม่ค้าเนี่ยก็จะขายของดี ช่วงเนี้ยท่านไม่ควรไปยุ่งเรื่องของคนอื่นจะเดือดร้อนค่ะ ช่วงเนี้ยท่านมีเรื่องอ่ะให้คิดมาก ควรจะทำบุญให้กับเทวดาประจำตัว ท่านควรทำบุญให้กับเทวดาประจำตัว แล้วสิ่งดีๆก็จะเข้ามา เลขนำโชค เก้า แปด สาม เก้า แปด สาม ค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณากรุณาแอดไลน์มานะคะ เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิป ท่านที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรก ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์แทนค่าครูด้วยค่ะ